พร้อมแสดงณบัดนี้
พวกเราวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนโชคชัยสามัคคีพร้อมที่จะทำการแสดงแล้วค่ะขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้พวกเราจะได้ไหมคะ รังนำรักประจักษ์บานเต็มลานทุ่ง เพลงของคุณ คอคอยอ่อน อ่อนลงเหลือ ระบำผ้าทอชายกอง ของคำสวย ย่ำสายยางยามรันจวน กรุงจำแดง คือความงามความพิสุทธิ์ อันผุดผ่าน คือนาฏกรรม ธรรมชาติ วาดแท่งแต่ง คือเพลงรักบ้านทุ่ง กรุงสำแดง จึงพาวแสงแห่งศรัทธา มาฝากเลย อยากให้สาวลง เหมือนลมทุกคนจริงๆลองเอ่ยคำนี้น้องยิง หอกไรมาลิง สักคน สักคน บัวน้ำชู ออกบานสลาย ดอกยอดอย พลิ้วไปขยับขยง โอ้ยเพลินโอกเห็น ไม่ ตรง ตะวันก็หลบนวลจม ลับลงพระคงตองพุ่ง บัวพายลูกอ่อนถูกต้นถูก ยามโลนทุ่งนาเห็นกันตะคุ่มตะคุ่ม อยู่สองกันฟังเสียงดัง ควันไฟที่ลอยเป็นกลุ่มนั่นแหละก็คือ ที่งามแก้ม ไป ลอยมาดาฟ้า ยังคง ไม่ดูเลยนะเห็นใจมานั่ง รักเล็กว่า ไม่ กับแก้มผู้หญิง ลมย้อยช่วยแก้มแบบแก้มน้ำแก้ม แก้มไม่หยุดนิ่ง อยากให้สาวหนุ่มเหมือนลม น้องเอ๋ยคำนี้เขายิ่ง อย่าลืมทุกคนสี ลมร้อยช่วยแก้มแบบแก้มน้องแก้ม แก้มแก้ม แก้มไม่หยุดไม่นิ่ง อยากให้สาวหนุ่มเหมือนลม น้องเอ๋ยคำนี้เขา สวัสดีค่ะพวกเราวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนโคกไก่สามัคคีสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครราชสีมาเขต31อำนวยการฝึกสอนโดยว่าที่ร้อยตรีนิพนธ์คำดินแก้วอาจารย์ที่ควบคุมวงสิบเอกสมเกียรติสุริยศาสตร์ด้วยบทเพลงแรกที่เราไปสักครู่นั้นมีชื่อบทเพลงว่าเพลงรักบ้านทุ่งและช่วงเวลาต่อจากนี้ไปขอเชิญทุกท่านพบไปสัมผัสกับบทเพลงที่มีความสร้างสรรค์ทางด้านดนตรีนักร้องและแดนเซอร์ได้เลยค่ะ โอ้โหนี่หรือบางกอกที่สาวบางนองเมืองที่ว่า รถนั้นแหละวุ่นวายมาก ไม่กลัวบ้านนา ผู้คนเดินรถเท่าไหร่ไม่รู้เวลาจะไปก็ได้ โอ้โหนี่บางกอกที่บางนอง รถนั้นแหละวุ่นวายมาก ผู้คน ไม่รู้ไปไหน ไม่ก็ได้ ผู้คน หัวใจไม่รู้ไปไหน ไม่ก็ได้ โอ้โหเนี่ยหรือบางกอกเสียงกับบ้านนอกเอ่ยสิเอ่ยว่า ว่าอะไรมันวุ่นวายมาก มาเสียง เอ่ยนะ ผู้คน คนหัวใจไม่รู้ไปไหน ไปก็ได้ มาตอนนี้มองนี้ผู้ชายผู้หญิงผู้หญิง มาตอนนี้มองนี้ผู้หญิงผู้หญิง โอ้เนี่ยหรือบางกอกเสียงกับบ้านนอกเอ่ยสิเอ่ยว่า อะไรมันวุ่นวายมากกว่าผู้มาและผู้มา ผู้คน คนหัวใจไม่รู้ไปไหน ไปก็ได้ มา ทางวงดนตรีคู่ขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีที่ได้จัดการแข่งขันดนตรีในครั้งนี้ และรู้สึกภาคภูมิใจอย่างยิ่งที่มีการ ขอบคุณค่ะ โอ้โหเนี่ยบางกอกเสียงกับบ้านนอกเอ่ยสิเอ่ยว่า อะไรมันวุ่นวาย ผู้คน คนหัวใจไม่รู้ไปไหน ไปก็ได้
โอ้โห ผ่านไปครับจาก